สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่องไอ้แชมป์ วันนี้พวกเรานะครับ ผมมาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมนะครับ ทุกคน
ใคร
ออกกล้องหน่อยนี่ไง
ใคร
ใครอะไร
น้องเปล่า
ใคร วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกัน
นี่ครับเดี๋ยวเพิ่งครับ
ไม่มีใครตอบ
แปลงกล้องไปที่โค้ด เสกโลโซ
อยู่บางแสนนะครับ ตอนนี้เราอยู่หาดบางแสนนะครับตอนนี้
อยู่หาดบางแสนนะครับผม
โหดูคนเยอะมากนะครับ
ไหนอะคนอะ
ไม่หมายถึงว่า
เรามีมาตรการนี่มาโคตัวมาแล้ว
แชมป์
เราทำคอนเทนต์อะไรกันเนี่ย
พี่ผมมีอะไรบอกทุกคน
ว่า
อะไรวะน้อง
ผมตรวจขึ้น2 ขีด
เฮ้ย
เฮ้ย เอาดี
เอาดีๆ
ผมคือตรวจขึ้น2 ขีด
เฮ้ยดูพี่แจ๊ค
เฮ้ย
เฮ้ยดูพี่แจ๊ค
เฮ้ย
อันนี้ได้อันนี้ได้
ตัดมุกกูเลย
เฮ้ยนานๆนานๆเขาจะพูดที
เฮ้ยอะไร นะ
ท้อง ท้องอะไรเนี่ย
อ๋อมาสองที่ท้อง
และหน้าจริงจังเนี่ย
เฮ้ยแต่นานๆเขาจะพูดทีนี่เราเล่นมุกนะ
เออไม่ได้
ครับผม
นี่ก็เป็นพี่ๆน้องๆกันนะครับวันนี้มาเที่ยวบางแสนนะครับผม
ไม่ได้มาเที่ยวมาแวะนะฮะ
มาไว้ฮะบางแสน
พักผ่อน นะครับ
มาครั้งที่หนึ่งครับ
เพราะว่าเรามีงานทุกวัน
ใช่
ไม่ค่อยได้พักผ่อนเหมือนคนอื่นเขาเลย
คือทำงานด้วยแล้วก็พักไปในตัวด้วย
แต่คอนเทนต์เราเนี่ยคือส่งเดชมากเลยฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเพิ่งกิน
เดี๋ยวจะถ่ายก็ถ่าย
ตอนนี้เป็นเหมือนประมาณว่า
อั
เราส่งแต่เดทอย่างเดียวนะ
นนี้ช่องอะไรนะ
คอนเทนต์ฟรีสไตล์นะครับ
ช่องไอ้แชมป์
ช่องไอ้แชมป์
ฝากไว้ด้วย
ครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน
แล้ววันนี้เราไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับผมเรามากับพระด้วยฮะ
ไม่ใช่ไปบวช
สวัสดีครับอาตมาศึกและยอม
ฝากติดตาม
ให้ดูเซิร์ฟก่อน
โป๊อย่างเร็วเลยครับ
เซิร์ฟสเก็ตอะ
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปในห้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครตื่นสายเจอผมแน่
โอ้ยเฮ้ยเอางี้ดีกว่าพี่
ใช่ครับ นี่ แล้วเดี๋ยวดูสภาพก่อนนอนแต่ละคนเนอะ
ใครตื่นสายโดนแกล้งดีกว่า
ทุกคนถ่ายไปที่ตรงนู้นนะครับว่านี่ครับเดี๋ยวพวกเราจะไปเดินชายหาดกันและ
แพนเลยแพนมาดูครับ
กล้องแพนมาที่ว่า
เดี๋ยวก่อนแพนที่คน
อาจารย์โอ๊ตไปถามเลยกัน
อ๋อถามว่าเขาเตรียมเปิดได้ไหมเขาบอกเตรียมปิด
เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าพรุ่งนี้ถ้าใครตื่นสายนะครับ
ครับผม
มาอยู่ในช่องผมแน่นอนผมพูดแค่นี้แหละ
เฮ้ย
ห้องไหนฮะ
พี่จะแกล้งเลยเหรอ
ผมไม่รู้ใครตื่นสายผมโดนโอเคเดี๋ยวตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะ
แต่หนึ่งในนั้นไม่มีผมแน่
โอเคแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย
ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง
ไอ้แชมป์นะฮะบ๊ายบาย
ถูกต้องนะครับ
ใต้สะพาน Channel
แล้ว
แล้วเจอกัน
ครับ
เจอกันเช้า
ไม่ใช่
หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ ไปเที่ยวกันสนุกสนานผมจะพามาดู สันโอ๊ต กูตัว ทุกคน เมื่อคืนไปเที่ยวกันสนุกสนานนะ แต่พอตื่นเช้า ไปเที่ยวกันสนุกสนานนะเมื่อคืน เช้ามาไม่ไหว โอเคไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เป็นไงครับผม ตื่นกันหรือยังฮะ
เฮ้ฮัชชา ศรรามน้ำเพชรตื่นอาบน้ำก่อนจ้า
เหม็น
เอา ตื่นลูกคนเก่งลูกตื่นแล้ว อาบน้ำก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้ให้ออกแขก
คุยกันเอานะจ๊ะใครอาบก่อนอาบหลังอ่ะ
ตื่นอาบน้ำกันนะครับแล้วมีโอ้ยนี่มีใครยังไม่ตื่นอีกอะ
ข้าง
ฮะ
ล่างเหลือ จันโอ๊ตครับกับจันตัว
จะไปดักพาไปดูนะ นี่ก็4 โมงแล้วนะครับ ตื่นจ้า4 โมงแล้ว
เฮ้ฮัชชา ศรรามน้ำเพชรตื่นอาบน้ำก่อนจ้า
กูตัว ครับ
โอ้โหกูตะโกนขนาดนี้ไม่ตื่นอีกเหรอ
ตัว 4 โมงเย็นแล้วนะไปงานปะเนี่ยวันเนี้ย ไปไหมถามเนี่ย จะไปงานไหม
ดูนะอาจารย์โอ๊ตมังตานะ
โอเคครับ4 โมงเย็นแล้วนะครับดูดิว่าเอาแบ่งกันอาบน้ำเลยนะครับผม
ใช่ครับตอนนี้เรากำลังทยอย อาบน้ำเปลี่ยนจากทยอยเป็นเชิดได้ไหมจะได้ไวหน่อย
อาบแล้วเหรอ เชิญเลย <laughs> อาบน้ำแล้วกันเดียว
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนนะครับบ๊ายบาย
ครับผม